บทสวดมนต์เสริมดวงรับดาวพฤหัสพักองศา โดยอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา บทบูชาดาวพฤหัสบดี ตั้งนะโม3จบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะสังวิหิตารักขัง มหาสัตตัง วะเนจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะสักขิงสุ คันหิตุ พรัหมะมันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัม พนามะเห คาถาบูชาดาวพฤหัสบดี 19 จบ พระสัมสัมวิสะเทพะ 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 ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทสวดมนต์เสริมดวงรับดาวพฤหัสพักองศาค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสจะมีการย้ายกลับในวันที่ 28 กันยายน 2564 ทุกท่านสามารถสวดมนต์ได้ที่บ้าน หรือบูชาพระที่บ้านด้วยพวงมาลัยสีเหลืองช่วงก่อนเที่ยง แต่สำหรับผู้ที่ตั้งใจจะจัดโต๊ะไหว้ดาวพฤหัส หมอช้างทศพรศรีตุลาแนะนำนะคะ ตั้งโต๊ะเวลา 19:19 น.หันหน้าผู้ไหว้ไปทางทิศตะวันตก ของไหว้เน้นสีเหลือง เช่นพวงมาลัยดอกดาวเรือง ผลไม้สีส้มหรือสีเหลือง 5 ผลหรือ 5 อย่าง เทียนเหลือง 1 คู่ และธูป 5 ดอกค่ะ